คณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เริ่มที่เหมือนกันก่อนครับ ก็คือมี 30 ข้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคะแนนเต็ม 100 คะแนนเท่ากันนะครับ เวลาที่ให้ต่อฉบับก็ 90 นาทีเหมือนกัน คราวนี้ไปดูข้อแตกต่างบ้างนะครับ คณิตศาสตร์ประยุกต์1เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคณิตศาสตร์ยากนะครับ จะออกทั้งคณิตพื้นฐานและคณิตเพิ่มเติมจำนวนบทที่ต้องอ่านจึงเยอะมากนะครับ ในขณะที่คณิตศาสตร์ประยุกต์2เนี่ยก็เป็นคณิตที่ง่ายกว่านะครับ ก็จะออกเฉพาะคณิตพื้นฐานเท่านั้นจำนวนบทน้อยกว่า คราวนี้มาดูบทที่ออกเยอะบ้างนะครับ บทที่ออกเยอะในคณิตศาสตร์ประยุกต์1ได้แก่สถิตินะครับ ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ บทที่ 2 คือแคลคูลัสนะครับ บทที่ 3 ก็คือวิธีนับและความน่าจะเป็นปิดท้ายด้วยบทลำดับอนุกรมและการเงินนะครับ ในขณะที่คณิตศาสตร์ประยุกต์2เนี่ยนะครับ บทที่ออกเยอะได้แก่สถิติครับ บทที่ 2 ตามมาเลยก็คือลำดับอนุกรมและการเงินนะครับ บทที่ 3 ก็คือความสัมพันธ์และฟังก์ชัน และบทที่4นะครับก็คือวิธีนับและความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับ คราวนี้ถัดมาคณะที่ใช้คณิตศาสตร์ประยุกต์1ได้แก่ พวกนี้เลยครับ แพทย์ทันตะเภสัชสัตวะนะครับ รวมถึงวิศววิทยานะครับ บัญชีบริหารอันนี้เป็นต้นนะครับ ในขณะที่คณิตศาสตร์ประยุกต์2นี้ก็ได้แก่พวกนิเทศนะครับ บัญชีบริหารนะครับนะอักษรนะศิลปกรรมศาสตร์นั่นเองนะครับ และแน่นอนท่านน้องคนไหนเนี่ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าเฮ้ยเราจะเตรียมพร้อมไหมในการสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์1หรือคณิตศาสตร์ประยุกต์2นะครับ มาพบกับพี่เอได้ในคอร์สครับน้อง